สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับจ๋านะคะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปทำความสะอาดนะคะ ทุกคนจ๋าจะมาทำความสะอาดล้างกำแพงหลังบ้านนะคะ แล้วก็ช่วงกลางๆคลิปนะคะจ๋าจะมาทำมื้อเที่ยงอร่อยๆนะคะ ให้เด็กๆทานกันนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ ก็รอติดตามชมกันนะคะ จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยจ๋าถ่ายคลิปวิดีโอไว้สักพักแล้วนะคะ เพิ่งได้แบบมาตัดต่อนะคะ แล้วก็เอาคลิปมาฝากทุกคนกันนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จ๋าจะเริ่มลงมือทำความสะอาดกำแพงหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเก็บเป็นพวกกิ่งไม้นะคะ ที่สามีตัดลงมานะคะ ลงใส่ถังขยะก่อนนะคะ
Wake me up, I'm getting
นี่ก็เป็นกำแพงหลังบ้านนะคะ ที่จ๋าจะล้างทำความสะอาดวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะสกปรกนะคะ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะในวิดีโอนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนโอ้โหมันสกปรกมากๆเลยนะคะ มีเป็นพวกแบบตะไคร่น้ำนะคะ แล้วก็แบบพวกเชื้อราเศษหินดินทรายอะไรต่างๆนะคะ เกาะติดอยู่นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจ๋าจะใช้เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ ล้างทำความสะอาดกำแพงนะคะ เครื่องฉีดน้ำอันนี้นะคะจ๋าเพิ่งถอยมาใหม่ค่ะ อันเก่านี่คือแบบสรุปคือพังนะคะ ทุกคน เครื่องใหม่นี้นะคะจ๋าใช้ล้างพื้นหน้าบ้านไปแล้วนะคะ ทุกคนคือขอบอกว่าของเขาดีจริงๆค่ะ ทุกคนคือฉีดทำความสะอาดได้แบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ นี่ก็เป็นการทำความสะอาดกำแพงหลังบ้านครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่เราย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยจ๋าคิดว่าจ๋าคงจะ ล้าง ทำความสะอาดกำแพงนะคะ วันเดียวเนี่ยคงไม่เสร็จนะคะ ทุกคนแต่ว่าทำไปทำมานะคะ ทุกคนจะใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ คือแบบมันรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่ามันจะสะอาดขนาดไหนนะคะ
It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beating from my better self. It's like no one else even really scratches the surface. 'Cause nobody gets, nobody gets, nobody gets me. I'm looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out. Let me escape from my hideaway. I give up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention.
Wide awake and I'm just get away for a better chance at a great romance, and I'm just not getting any braver. 'Cause nobody gets, nobody gets, nobody gets me. I'm looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for
สวัสดีค่ะทุกคนก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเตรียมทำเมนู มื้อกลางวันให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วเนี่ยเราจะไปว่ายน้ำกันนะคะ ทุกคนวันนี้จะทำปอเปี๊ยะสดทุกคนแล้วก็ทำอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๋าไปเอา ของที่จะใช้ในการทำสลัดโรลในห้องเก็บอาหารแห้งก่อนนะคะ ก็เป็นตัวแผ่น ห่อปอเปี๊ยะสดนะคะ นี่ แผ่นห่อปอเปี๊ยะ น้ำตาล hoisin sauce นะคะทุกคนอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมทำซอสกันก่อน โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ตั้งหม้อนะคะ จะใช้หม้อใบเล็กนะคะ ใส่ hoisin sauce ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เนยถั่วลงไปนะคะ ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ก็1/3ถ้วยตวงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไป1ช้อนชานะคะ จะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำเปล่าก็ประมาณ1/3ถ้วยตวงนะคะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะได้แบบไม่ไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ คือแบบมันหอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ กินกับปอเปี๊ยะสดนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำปอเปี๊ยะสดกันนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะใส่กุ้งไปด้วยนะคะ กุ้งจ๋าซื้อมาจาก grocery แถวบ้านนะคะ เขาต้มสุกมาแล้วนะคะ ส่วนผักที่จ๋าใช้วันนี้นะคะ ก็มีเป็นแตงกวา มีเป็นแครอท ผักสลัด ผักชีนะคะ แล้วก็กุ้งเนี่ยจ๋าผ่าครึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็เป็นแผ่นห่อปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็มีน้ำอุ่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมห่อกันเลยนะคะจ๋าก็จะเอาแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แช่ลงไปในน้ำนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ เมื่อแผ่นปอเปี๊ยะนุ่มนะคะ ก็ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็เตรียมห่อได้เลยนะคะจ๋าก็เตรียมเอาเป็นพวกผักต่างๆนะคะ ที่จ๋าเตรียมไว้นะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ วางลงบนแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ทุกคนพอได้ครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ม้วนได้เลยนะคะ ก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ อันอื่นๆจ๋าก็ทำเหมือนกันนะคะ
I've been trying my best for a while, trying to please everyone who's around me. I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a
นี่ค่ะทุกคนจ๋าก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะจ๋าหั่นเป็นคำๆนะคะ เด็กๆจะได้กินง่ายๆหน่อยนะคะ มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นการห่อปอเปี๊ยะสดครั้งแรกของจ๋านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะปอเปี๊ยะสดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ทานคู่กับซอสเนยถั่วนะคะ
เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวจ๋ายังมี กับข้าวนะยังอยู่บนเตาอยู่เลย แต่ว่ากินสลัดโรก่อนเนาะอาจารย์มิน baby อะ จัดการเลยลูกอะครั้งแรกกับการห่อมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เวลาจ๋าตัดออกมาแล้วแบบผักแล้วก็แบบเนื้อมันก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เอาเลย baby จุ่มเลยก็ได้จ้ามินอะ You can What you have on your nail จามิน Can you share
I'm ready.
จามิน ดูน้องเขาทำเองทุกคนมาติดแบบใช้เป็น เทปนะทำเป็นแบบเล็บ แล้วก็เป็นจามินดูก่อน
I don't know why, but it popped up in my head when I saw Phoebe have cardboard, and I was started.
ให้เด็กๆกินเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปทำอาหาร จะทำซุปนะยังอยู่ในหม้ออยู่เลย
It's I can make my own acrylic nails.
อือฮึ อร่อยไหมฟีบี้ จะไม่กินอีกอ่ะ Eat some more.
There you go.
อือหือ
That's a lot.
อืมอร่อยไหม ฟีบี้อร่อยไหมโอ้ good ค่ะ เด็กๆชอบอ่ะทุกคน ทำง่ายๆนะ แล้วก็เด็กๆได้กินผักด้วยแต่ว่าโอเคเลย จริงๆใส่เป็นเส้นไปก็ได้นะ เด็กๆนี่ตัวคล้ำเนี่ยทุกคนเพราะว่าเราว่ายน้ำกันแบบบ่อยมากทุกคนแล้วก็เดี๋ยว หลังจากกินมื้อกลางวันเสร็จนะคะ เดี๋ยวจ๋าพาเด็กๆไปว่ายน้ำเพราะว่าแบบตอนนี้กำลังโอเคนะคะ ที่สระว่ายน้ำที่ บ้าน คุณปู่คุณย่าของเด็กๆนะคะ เพราะว่าแบบมันแบบมีเป็นแบบร่มๆหน่อยนะคะ ทุกคนแบบไม่ร้อนเยอะจนเกินไปนะ โอ้โห อือหือเมนูนี้ถือว่าผ่านเด็กๆชอบ เย้ so good ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อร่อยไหม baby
Very good.
โอ้โห very good
Very good.
good อันนี้ชอบแน่นอนทุยที่ชอบกินผักอะ That's good โอเคนะคะทุกคนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยังฟีบี้สวัสดีค่ะยังลูก สวัสดีค่ะ บาย
Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time.